อม ท่วงทำนองเพลงบ้านเฮา
อ้าวเพลงพิณ
คุณมุก คุณมาที่นี่ได้ยังไงคะ
ฉันควรจะแปลกใจมากกว่านะ ว่าทำไมคุณศาสตร์ถึงพาเธอมาที่นี่ ที่ของเรา
ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วเธอช่วยไปตามคุณศาสตร์ให้หน่อยสิจ๊ะ
ใจเย็นสิจ๊ะ ตอนนี้คุณศาสตร์เขากำลังเตรียมเซอร์ไพรส์ฉันอยู่ละมั้ง
คุณพูดอะไรอ่ะ หมายความว่ายังไงคะเพลงไม่เข้าใจ
นี่คุณศาสตร์เขาไม่ได้บอกอะไรเธอเลยเหรอจ๊ะ
คุณศาสตร์ ขอฉันแต่งงาน ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ว่าทำไมคุณศาสตร์ถึงพาเธอมาดูเราถ่ายรูป wedding กันน่ะ เพลง เธอเป็นอดีตของศาสตร์แล้ว ฉันเสียใจด้วยนะ
เพลง
คุณกำลังจะแต่งงาน
เดี๋ยวเพลง เพลง เธอต้องฟังฉันอธิบายก่อน
ขอบคุณมากนะคะ มุกไม่คิดเลยว่าคุณน่ะจะเซอร์ไพรส์มุกแบบนี้ ไม่ใจร้ายกับเพลงไปหน่อยเหรอคะ อุ๊ย น่ารักจังเลยอ่ะ ขอบคุณมากนะคะศาสตร์ ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีด้วยนะคะคุณศาสตร์ ยินดีด้วยจริงๆ
เพลง
อยู่นะคะศาสตร์ ปล่อยเธอไปซะ เรื่องระหว่างคุณกับเพลงอ่ะ มันจบลงละ
ผมยอมคุณแค่ครั้งเดียว อย่าคิดว่าคุณจะสั่งผมได้ทุกเรื่อง
โธ่ หนูเพลง หนู
คุณปู่ คุณปู่รู้ทุกอย่าง ทำไมคุณปู่ถึงไม่บอกเพลงคะ ทำไมคุณปู่ถึงรอให้เพลงรักเขา ให้เพลงฝากชีวิตไว้กับเขา ทำไมคุณปู่ถึงใจร้ายแบบนี้คะ
ฉันเองก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้นะ แต่ฉันยับยั้งอะไรไม่ได้ ฉันเองก็ไม่เข้าใจ ว่าทำไมเจ้าสาถึงต้องแต่งงานกับยายมุก หนู แต่หนูเชื่อฉันนะ เจ้าศาสตร์มันไม่เคยหมดรักหนู มันรักหนูมากนะ
คนรักกัน เขาทำกันแบบนี้เหรอคะคุณปู่ เขาทำแบบนี้เหรอคะ เพลงต้องดีใจใช่ไหมคะ เพลงทำไม่ได้
เพลง
โธ่หนู
เพลง เพลง
เจ้าศาสตร์ตามไปสิ ตามไป
เพลง
รั้งเธอไว้ให้ได้นะ เป็นโอกาสสุดท้ายของแกแล้ว
เรียวมีแรงเข้มแข็งทั้งกายใจ ยืนสู้อยู่ไว้ถึงอะไรสิเปลี่ยนแปลงปีเก่าปีใหม่ก็ขอให้ใจมีแหงฝ่าคลื่นลมแรงนำชีวิตให้ปลอดภัย จะอยู่ที่ไหน